แต้ม10หน่วยบน700งวด ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 นะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 มาดูกันครับ สนุกสนานขำๆ มันเป็นไปได้ยังไงตั้ง700งวดใช่ไหม งวดที่1เด่น0แต้ม2แต้ม6แต้ม7แต้ม1แต้ม ออก91นะก็0แต้มงวดที่2ออก68ก็4แต้มงวดที่3 9 3 6 0 5แต้ม หวยออก36ก็9แต้มประมาณนี้ครับ โอเคครับ ดูย้อนหลังไปนะครับ เดี๋ยวไว้ใกล้ๆ700งวดก็เดี๋ยวมา ช้ากันตอนนี้ให้มันหมุนไปก่อนครับดูสถิติไปก่อน เรื่องตลกโปกฮาขำๆแต้มบ้าอะไรยาวตั้ง700งวด ร่วม30ปีหวยไม่มีหลุดเลย เป็นการคำนวณย้อนหลังแบบบ้าๆบอๆนะครับ ไม่มีใครก็ทำกันแต่ที่นี่ทำอาจารย์แอ๊ดคารามายทำแบบบ้าๆย้อนหลังได้ถึง700งวด คุณไม่ต้องมาเชื่อนะครับดูพอเป็นเรื่องขำๆ เรื่องตลกโปกฮา นะเหมือนเล่นลูกกระโปรงนะครับ มันสามารถดีดได้ดึงได้ ดูแล้วไม่ถูกใจไม่ขำด้วยไม่น่าสนใจก็หลบลี้หนีหน้าหายไปนะครับ อย่ามาคอมเมนต์กสต.นะครับ ดูกันไปนะ นี่คัดอยู่ตั้งหลายวันรวบรวมสถิติ ให้เลขมันอยู่ในแนวที่เราคำนวณไว้จากสูตรอื่นๆนะ ดูแล้วถ้าไม่ถูกใจถ้ายังไงก็หุบปากไว้นะครับ นั่งทับมือไว้อย่าพิมพ์อะไรที่มันห่วยๆ พิมพ์อะไรที่มันอ่านแล้วมันจี๊ดขึ้นสมอง โตๆแล้วนะครับ เรามาต่อสู้กับกองสลากเพื่อจะเอาเงิน ซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลนะครับ โอเคดูกันต่อไปนะครับ นี่คือแต้ม10หน่วยบนย้อนหลัง700งวด ตอนนี้ได้400กว่างวดแล้วนะครับ ทั้งหมด700งวด ดูกันไปเรื่อยๆชอบแต้มไหนก็ลุย ถ้าไม่ตรงกับใจคุณ ก็ไม่ต้องมาสนใจนะครับ เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ รอพรุ่งนี้ แต่มีหลายสูตรที่เดินต่อเนื่อง700งวด701จนถึง704งวดมาแล้ว ย้อนสถิติ ไปถึง30ปี งวดที่573 48205 584 01756ออก28ถูกเปล่าอ่านไม่ทันเลยครับ600กว่างวดเลยนะครับ งวดที่650เหมือนเลยใช่ไหมครับ20176แต้มออก202แต้ม10หน่วย2แต้มถูกต้องครับ นี่คือแต้ม10หน่วย งวดที่661 87952แต้มออก26 8แต้มนะครับ665 91538แต้มออก90 9แต้มนะครับ งวดที่666 2 3 4 70แต้ม ออก93 2แต้ม งวดที่668 34781แต้มออก03 3แต้มถูกต้อง งวดที่670 59321แต้มออก41ถูกต้องครับ672 630 2 4แต้ม ออก06 6แต้มถูกต้อง งวดที่673 58916แต้มออก62 8แต้ม675 85670แต้มออก62 8แต้ม ถูกต้องครับ เนี่ย962 665 962 662 606 867งวดที่677ครับ35021แต้มออก2 2 1 2 1แต้ม3แต้มนะครับ678 75382ออก43ก็7แต้ม งวดที่680 90782ออก09ก็9แต้ม ที่682 03197ออก00ก็0แต้ม684 35196แต้มออก94ก็3แต้มนะ งวดที่686 59301แต้มออก87 5แต้ม ถูกต้อง689 907 13แต้มออก09ถูกต้องครับงวดที่691 15746แต้มออก91 92 1แต้ม692 08496แต้มออก46ก็0แต้ม694 76542ออก52 7แต้มถูกต้อง695 19746แต้ม ออก65 1แต้มถูกต้องนะครับนี่คือแต้ม10หน่วย งวดที่696 13705แต้มออก56 1แต้ม697 04152แต้มออก46ก็0แต้ม งวดที่698 50387 ออก 78 5 แต้ม งวดที่ 699 5 6 0 9 4 แต้ม ออก 96 ก็ 5 แต้ม งวดที่ 700 7 4 8 1 2 ออก 98 7 แต้ม งวดที่ 701 แต้ม 10 หน่วยบนวันที่ 16 พย68 7 0 2 3 5 แต้ม ตัวไหนครับ แต้มไหน แต้ม 10 หน่วยบน งวดวันที่ 16 พย68 7 0 2 3 5 แต้มนะครับ จะเป็นกี่แต้มเลขที่ออกนะ 10 หน่วยบน ถูกใจไหมครับ ถ้าไม่ถูกใจไม่ต้องสนใจ เดินยาวนาน 700 งวด มีที่เดียวในโลก อาจารย์แอ๊ดคารามายหนึ่งเดียวเท่านั้น คำนวณแบบบ้าๆบอๆมันจะมาหรือไม่มาเรื่องของมัน แต่ที่ผ่านมามันก็ออกให้เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นไปได้ 7 0 2 3 5 แต้ม 10 หน่วยบน งวดวันที่ 16 พย68 กดติดตามไว้เลย